สวัสดีค่ะทุกคนก็มาเปิดคลิปกับวีอีกแล้วนะจ๊ะในครั้งนี้ก็คือวันนี้เนี่ยวีจะพาทุกคนไปเที่ยวสมุยกันค่ะก็เดี๋ยวมาดูแล้วกันนะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะสำหรับสมุยทริปของวีนั่นเองนะรอบนี้นะคะวีไปทั้งหมด4วัน3คืนนะคะเนาะแล้วเดี๋ยวเรามาคุยกันแล้วกันเนาะว่าวีทำอะไรบ้างจองอะไรยังไงบ้างนะคะแต่ตอนนี้ขออนุญาตขึ้นเครื่องก่อนค่ะบาย คือว่า ถ้าดื่มกับ snack ก็จะเป็นริมหาดข้างล่างทั้งหมดทุกโซน ในส่วนของต้มยำปลากระพง อร่อยใช้ได้แต่ เปรี้ยว ปูนิ่มทอดคือดี ผมจะชอบปลากระพง ทุกคนน่ารักมาก มันมีความใส่ใจ โอเคค่ะทุกคนก็ ที่วีนะคะได้มาอยู่ที่อาวานีนั่นเองนะก็คือตอนแรกใช่ไหมเราก็ขึ้นเครื่องมานะคะแล้วก็มาลงที่สนามบินสมุยเลยนั่นเองเนาะด้วยสายการบินบางกอกแอร์เวย์นะคะวีได้ตั๋วโปรนะคะ2คนคนละ 2,500 นะคะคือ 2,500 เน็ตเลยนะทุกคนเพราะฉะนั้นคือแบบแม่ง work มากปกติแบบบัตรหรือตั๋วเนี่ยก็ตกคนละประมาณแบบ 5,000 ถึง 8,000 นะคะรอบนี้เนี่ยวีก็ได้ตั๋วโปรมานั่นเองนะคะในราคา 2,500 ต่อคนนั่นเองนะแล้ววีก็เลือกนะคะที่จะมานอนที่อาวานี่พลัสสมุยนะคะ คืนแรกนั่นเองเนาะแต่ถ้าเกิดว่าใครอ่ะไม่อยากมาไกลอ่ะวีว่าแบบอาวานี่มันไม่เหมาะกับการแบบเดินทางไกลนะวีว่ามันอยู่ปลายเกาะเลยอ่ะมันไม่ work สำหรับแบบการเดินทางไกลๆนะเพราะว่าพวกร้านอาหารนู่นนี่นั่นทั้งหมดเลยอ่ะมันอยู่ตรงแบบพวกเฉวงพวก ต้นๆแถวๆสนามบินหรืออะไรเงี้ยรอบๆนั้นทั้งหมดเลยเพราะฉะนั้นคือเหมือนกับว่า ถ้าเราแบบ อยากจะมีเวลาแบบ เที่ยวกินอะไรอย่างเงี้ยนะจากตัวสนามบินน่ะขับมาถึงอาวานีประมาณแบบ1ชั่วโมงอ่ะเธอเพราะฉะนั้นคือเธอจะไปแบบซีนเธอจะไปแบบ cocotam หรือว่าอะไรก็แล้วแต่คือเธอขับรถไปกลับแบบ2ชั่วโมงไปชั่วโมงกลับชั่วโมงแบบเฮ้ยแม่งวีว่ามันไม่ work สำหรับการที่เราจะมาเที่ยวด้วยแต่ถ้าเผื่อจะมาพักผ่อนวีว่าอาวานีตอบโจทย์ทุกคนแน่นอนนะคะตอนนี้เนี่ยก็เป็นเวลาประมาณเที่ยงแล้ววีขอเขา เช็ค late ประมาณชั่วโมงหนึ่งก็คือวีจะออกจากที่นี่ได้ประมาณบ่ายโมงก็ถือว่าแบบ เป็นรีสอร์ทที่เขาน่ารักมากๆเลยนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งนะตัว floating นะคะที่แบบว่าเป็นถาดอาหารเช้าลอยน้ำอ่ะที่นี่ถูกมาก599 บาทเว้ยคือแบบโอ๊ยดีมากนะแล้วใช้ส่วนลดของรัฐบาลได้จากราคาเต็ม599 บาทเธอคิดดูเหลือ300กว่าบาทคือมัน perfect มากนะแล้วเดี๋ยวอันเนี้ยวีสรุปของวันแรกที่อาวานี่ให้แล้วเรียบร้อยนะแล้วเดี๋ยวต่อไปนะคะวีจะไปที่ iBridge ทุกคนเชื่อไหม ibis 700 กว่าบาท มีแบบโคตรแบบ happy มากเลย แล้วเดี๋ยวเราไปดูแล้วกันค่ะว่า ibis เป็นยังไงนะ แต่คือก่อนอื่นนะวีจะไปหาข้าวกินก่อน ก็แล้วเดี๋ยวคืนนี้ ถ้าสมมุติว่าอากาศดี เราจะไป Coco Tam กันนะคะ ค่ะ แล้วเดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวเราจะเดินทางต่อไปที่โรงแรม ibis กันค่ะ อีก1 ชั่วโมงอะเธอไปถึง ibis อะโอเคนะ bye อ่ะสวัสดีค่ะ มาอีกแล้วนะคะทุกคนก็ ตอนนี้นะคะ ก่อนที่เราจะไป ibis เนี่ยวีก็เลยมาแวะที่ร้าน Jungle Club ก่อน เป็น restaurant นะคะ ที่เป็นทั้งร้านอาหารด้วย แล้วก็เป็นทั้งรีสอร์ทด้วยนะคะ ทางขึ้นแบบชันมากนะ 25%นะคะ แต่ก็ขึ้นมาได้สบายๆนะคะ วิวสวยมากแม่ oh my god เดี๋ยวดูกันค่ะว่าเป็นยังไงบ้าง
ไปหนึ่งเป็นเร็วเชียว ติดหู
โอ๊ย หยิบไม่ได้เลยอ่ะ มันไม่แข็งเลยอ่ะ ไม่มีความแข็งตัว everything เลยอ่ะ
เออ
เราอยู่ ibis ไม่มีบันได ไม่ใช่ ibis ไม่มีลิฟต์
หาดิ19
19ใช่ เราก็เลยขอเขาเปลี่ยนห้องค่ะทุกคน เปลี่ยนห้องค่ะ เพราะว่ากระเป๋าเราหนักมาก
แบกอะไรมาก็ไม่รู้
แบกอะไรมาก็ไม่รู้
เออ
ไม่ค่อยเข้าใจตัวเองเลย อ๋อ เสียบแล้วดึงขึ้นค่ะทุกคน โอ้ยในห้องริมเว้ย
หมดเลย
โอ้ยห้องสวยทุกคน หลังจากที่เราแบบเปลี่ยนขอเขาเปลี่ยนห้องเพราะว่าเราไม่มีปัญญาที่เราจะแบก กระเป๋าขึ้นไปชั้น3ได้ เราก็เลยขอเขาเปลี่ยนห้องบอกว่าขอชั้น1ได้ไหม เขาก็ให้ห้องเรามาค่ะเป็นห้องริมนะคะ เฮ้ยเธอดีวิวดี นี่ค่ะทุกคนห้องราคา700กว่าบาทนะคะ700กว่าบาทจะเอาอะไรมากคะทุกคนใช่ไหมคะ นี่นะคะ นี่ ก็หลังจากที่เราไป jungle กันมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็แวะมาเข้าโรงแรมกัน เนาะไอบริดนะคะ โอเคก็ได้เราเป็นคนเปิด เพราะฉะนั้นคือ เราเข้าที่พักแล้วเดี๋ยวขอเก็บของเรียบร้อยก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไป Coco Tam กันค่ะ โอเคค่ะทุกคนก็ตอนนี้นะ เราก็มาถึง Coco Tam แล้วนะคะ ก็คือว่าจริงๆแล้วคือทุกคนมาได้ตั้งแต่กลางวันนะ ตอนนี้ก็คนเงียบมาก นะ วันนี้วีมาวันจันทร์ใช่ไหม คือ คนประมาณแบบ 30% เองนะคะ ก็ถ้าสมมติว่าจะมาเที่ยว Coco Tam วีว่าวันธรรมดาดีที่สุดนั่นเองเนาะแล้วก็ อันนี้แบบเป็นรายละเอียดไม่รู้ว่าคนอื่นเขาพูดหรือเปล่านะรายละเอียดแต่คือว่าแบบรายละเอียดสำหรับการนั่งกินใช่ไหมก็คือว่าถ้าใครแบบจะดินเนอร์อะไรเงี้ยก็ต้องกินข้างบนนะจะเป็นที่แบบเป็น2ชั้นเนี่ยนะคะ อันนี้จะเป็นส่วนของ2ชั้น Coco Tam ที่เป็นร้านแรกถ้าเดินเข้ามาจะเจอร้านแรกเลย อันนี้เขาจะให้แบบกินเฉพาะดินเนอร์นะแล้วถ้าบทสวนก็ ที่เป็นเบาะๆเนี่ย ที่อยู่ที่หาดทั้งหมดนะคะ จะเป็นของส่วนที่2นะคะ ถ้าดื่มกับ snack ก็จะเป็นริมหาดข้างล่างทั้งหมดทุกโซน ยาวตั้งแต่ ด้านนี้ไปจนถึงแบบด้านหลังเลยนะคะ จนสุดทาง อันนี้เป็นแบบ ดื่มแล้วก็เป็น snack นะ แล้วก็ถ้าข้างบนเนี่ยร้านที่2ก็กินได้เหมือนกันนะ สั่ง snack สั่งเครื่องดื่มได้เหมือนกันก็เดี๋ยวมาดูบรรยากาศแล้วกันว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ Coco Tam แบบใน feeling แบบคนน้อยๆ ช่วงแบบเย็นๆนั่นเองเนาะ สวัสดีค่ะ morning ทุกคน วันนี้นะคะ เป็นวันที่3แล้วนะที่เราอยู่ที่สมุยกันเนาะก็คือว่าวันนี้นะคะวีตื่นเช้ามาจากไอบริดใช่ไหมแล้ววีก็มาแวะ Cocoon ก่อนนั่นเองนะคะ ก็คือบาร์ตรงนี้นี่เองนะคะ สูงมากแล้วก็วิวดีมากๆเลยนะทุกคนวันนี้ไม่มีแดดเลย แล้วก็ฝนตกแต่เช้าเหมือนกันนะคะ ก็เลยเหมือนกับว่าขึ้นมาหาอะไรกินก่อนนั่นเองเนาะเดี๋ยวมาดูแล้วกันเนาะว่าอาหารที่นี่เป็นยังไงนะคะ อันนี้เป็นบรรยากาศของช่วงเช้านั่นเองเนาะก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันดีกว่าค่ะว่าเป็นไงบ้างเนาะไปกินกันดีกว่าหิวแล้ว ทานแฮมเบอร์เกอร์กันนะแฮมเบอร์เกอร์น่ารักมาก เป็นเนื้อด้วยนะ ทุกคน ชิ้นใหญ่มาก แต่ราคาก็ได้อยู่นะ290นะ อุ้ยก็ได้อยู่นะนี่เธอ นี่เธอคือชิ้นใหญ่มาก คือเนื้อมากอะเป็นเนื้อมากๆเลยอะ ทุกคนอร่อยได้เลย แล้วเราก็สั่งซีซ่าสลัดมา แล้วเราก็สั่งข้าวผัดมา นี่ ก็คือไก่เยอะมากในข้าวผัด ดูดิทุกคนให้ไก่ชิ้นใหญ่มาก ข้าวผัดทุกคน ผัดดีมากเลยอ่ะ สรุปเลยโดยรวมทั้งหมดอาหารที่นี่อร่อยมากทุกคน ช่วยให้ทุกคนเดี๋ยวกินข้าวก่อนแล้วเดี๋ยว เราไปเช็คอินที่ศาลากัน
Live chat ตรงนี้คุณลูกค้าสามารถ ติดต่อโรงแรมได้ 24 ชั่วโมงเลย
อ๋อ
แล้วก็มี In Room Dining Menu มี Spa เมนูมี
ครับ
Reference การถ่ายรูป
อ่า
มี reference การถ่ายรูปให้ด้วย
ใช่ค่ะ แตะตรงกลางค่ะคุณลูกค้า
อ๋อ
เลื่อนขึ้นค่ะ ใช่
อันนี้เป็น reference
ข้างล่างสุดเลยค่ะ ศาลาอินสตาแกรม
อ๋อ
อ๋อ คือเช็ดหน้ามะพร้าวว่า
เป็นน้ำมะพร้าวแท้นะทุกคน
ขออนุญาตนะครับถ้าคุณลูกค้าเสร็จแล้วเรียกผมได้เลยนะครับผมจะไปส่งห้อง
ได้ค่ะ ได้ค่ะขอบคุณค่ะ ไปกันดีกว่าไหมไป
โอเคไปกัน
ฮัลโหลทุกคนก็ตอนนี้นะคะเรามาอยู่ที่ศาลาแล้วนะอย่างที่บอกกันตอนที่แบบให้ดูห้องไปนั่นเองเนาะคือตอนนี้นะคะเราก็แวะมาที่ตรงสระว่ายน้ำแล้วซึ่งดีมากวิวดีมากนะคะแล้วก็ ตัว beach เนี่ย เขาก็มีตัวบาร์ด้วยนะคะก็คือทางด้านหลังนั่นเองเนาะตรงนี้นะมี happy hour ด้วยนะ buy one get one นะคะตั้งแต่4โมงจนถึง1ทุ่มทุกคนจัดให้หนักนะคะนี่นะเราสั่งมาแล้วนะคะไวน์ก็อยู่ใน list Happy Hour นั่นเองเนาะก็ถ้าใครสนใจใครสายดื่มนะจัดเต็มนะทุกคนเพราะว่าแบบไวน์นี้แก้วละ290ใช่ไหม buy one get one ก็คือแบบ100กว่าบาทคือ work จัดได้เต็มที่นะจ๊ะไวน์เย็นมากนะเบียร์ดีมากนะคะแล้วก็บรรยากาศโดยรอบนะคะเดี๋ยววีถ่ายมาให้ดูอีกทีนึงเนาะตอนนี้เนี่ย เป็นเวลาประมาณเกือบ5โมงแล้วเพราะฉะนั้นคือ แดดมันยังไม่ออกเลยอะทุกคนสีมันเลยยังไม่ค่อยสวยนะคะแต่เดี๋ยววีจะแปะรูปมาให้ดูนะพวกรูปที่วีถ่ายมาในบรรยากาศของรอบๆโรงแรมศาลานั่นเองเนาะเดี๋ยวขอตัวไปดื่มก่อนนะคะ ก็คือว่าพี่บาร์เทนเดอร์น่ารักมาก
เขา friendly มาก
friendly มาก
ครับผม
พี่อ้นนั่นเองนะคะถ้าสมมติว่าจริงๆแล้วอะถ้าไม่ได้ออกไปไหนเลย เราก็จริงๆแล้วเราก็กินอยู่ที่ในรีสอร์ทได้ในโรงแรมได้นะคะ แล้วก็แบบว่าจริงๆแล้วพี่อ้นอะทำได้หลายอย่าง
สวัสดีครับผมสวัสดี
อยากได้แบบว่า จริงๆตามเมนูก็ได้ หรือว่าแบบนอกเมนูก็ได้ใช่ไหมพี่อ้น
นอกก็ได้ครับได้ครับคุณสามารถ request ได้จะเอาอะไรอะไร
ขอ วันนี้เป็นวันที่แดดจ้ามากมาย อยู่มา4 วัน เพิ่งโดนแดดแรงๆวันนี้เนาะ
ทักมัน
<laughs> เพราะว่าอย่าไปทักมัน เพราะว่าเดี๋ยว มันก็ไม่มีแดดอีกนั่นเองนะคะ วันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วก็อยู่ศาลาวันสุดท้ายเมื่อคืน ก็ดื่มจน 4-5 ทุ่มเที่ยงคืน
เมาเละอ้วกแตก
พนักงาน <laughs> ดูแลดีมากนะคะ ชงนู่นนี่นั่นดีไวน์อร่อย
หกแม่งทุกอย่าง กินนานก็หกใส่กางเกง
<laughs> กินอะไรก็ทำหกหมด <laughs> ค่ะ เนาะแล้วก็ตอนนี้นะคะ เราก็มาจ่ายตังค์เช็คบิลนะ โดนไป 3,000 กว่าบาท ไม่รู้กินอะไรบ้าง
แต่วายของเขาอะ
<laughs> หมวดนั้นจำไม่ได้แล้วจริงๆแล้วเราก็ได้ใช้แอปเป๋าตังเป๋าตุงด้วย600
สั่งอยู่นั่น 100 แก้ว 100 แก้ว
<laughs> เราไม่พูดดีกว่า พูดเยอะเจ็บคอ จ่ายตังค์ดีกว่าค่ะ
Down, yeah. I've been feeling so, I've been feeling so down, yeah. Can you tell me why? Can you tell me why I'm down, yeah.
ฮัลโหลทุกคน อันนี้นะคะก็เป็นในส่วนของสระว่ายน้ำที่อยู่ด้านหน้าเลยที่เขาฮิตๆมาถ่ายรูปกันนะคะ ก็วันนี้แดดดีมาก สีดีมากๆนะคะ ก็เดี๋ยวแปะรูปไว้ให้ดูแล้วกันว่าเป็นยังไงบ้างนะ ทุกคนก็น่าจะเห็นหลายๆรูป ที่แบบทุกๆคนมาแล้วก็แบบมาถ่ายแล้วก็ไปรีวิวนู่นนี่นั่นอะไรมาเยอะแล้วเนาะ แต่ก็คือว่า ก็เป็นอีกประสบการณ์หนึ่งแล้วกันเนาะสำหรับการมาเที่ยวสมุยนะคะ และอันนี้ก็ศาลานะคะ แล้วก็เป็นวันสุดท้ายของวีด้วย ก็ โดยรวมทั้งหมดแล้วนะ เดี๋ยวเรามาพูดสรุปให้ฟังง่ายๆก่อนนะคะ ก็คือว่าจริงๆแล้วเนี่ย การมาเที่ยวสมุยเนี่ยวีว่า ตอนนี้ก็ดีนะคะ เพราะว่ามันเงียบดีนะ แล้วก็ไปตรงไหนก็คือแบบไม่ต้องไปนั่งรอคิวไปนู่นนี่นั่น แต่มันก็เป็นข้อเสียอย่างหนึ่งคือบางร้านเนี่ยเขาก็ไม่ได้เปิดหรือเปิดเขาก็แบบไม่ได้เปิด ดึกอะไรอย่างเงี้ย ถ้าใครที่แบบสำหรับสายดื่มอ่ะ ก็ อาจจะแบบไม่ได้ feel ว่าแบบเฮ้ยได้นั่งดื่มนะได้ chill ได้อะไรแบบเนี้ยเนาะก็อยู่ในโรงแรมที่ดีๆหน่อยแล้วก็ chill ในโรงแรมไปวีว่าก็ perfect ดีนะคะวันนี้นะวีต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะก็ ใครสนใจอะไรยังไงก็ลองไปได้นะคะดีมากๆเลยศาลาเฟิร์ม โอเคงั้นเดี๋ยวไปก่อนนะคะเดี๋ยววันนี้ขอตัวแหละบ๊ายบาย
Got me breaking, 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 breaking. I was present, hopeless, praying, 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 praying. Struck down at 20, plenty left to put behind you. You ain't peaked, death was peaking, now they speaking about you, leave it alone. Hope you grinning while you watch your bros on some sofa sunny shit to brighten up a wounded.